รถยนต์เสียงดัง สัญญาณเตือนที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ เสียงดังแปลกๆที่เกิดขึ้นกับรถยนต์นะคะ มักจะส่งสัญญาณเตือนอาการอะไรเราบางอย่าง ดังนั้นเราก็ควรสังเกตว่าสัญญาณเตือนมาจากตรงจุดไหน จะได้แก้ไขเบื้องต้นได้อย่างตรงจุดค่ะ หนึ่ง เสียงดังขณะสตาร์ทรถ เมื่อสตาร์ทรถแล้วมีเสียงดังลากยาวกว่าปกติ เป็นสัญญาณเตือนว่าแบตเตอรี่ใกล้หมดอายุ ควรรีบเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ และหากสตาร์ทรถแล้วยังมีเสียงดังแชะแชะแต่สตาร์ทไม่ติด ให้ลองเช็คที่ไดสตาร์ท หากซ่อมแล้วไม่หายต้องเปลี่ยนใหม่เท่านั้นค่ะ สอง เสียงดังหลังสตาร์ทรถ หลังสตาร์ทรถได้ไม่นาน หรือในขณะที่เครื่องยนต์ยังเย็น หากเกิดเสียงดังอีดอีดบริเวณห้องเครื่อง สาเหตุมาจากความตึงของสายพาน หย่อนยานลงไป อาจเกิดจากการติดตั้งสายพานที่ผิดพลาด หรืออาจจะเกิดจากการเสื่อมของสายพานในเบื้องต้น ให้ตั้งระยะความตึงของสายพานใหม่ แต่ถือเป็นการแก้ไขปัญหาเพียงชั่วคราวเท่านั้น ทางที่ดีควรนำรถเข้าศูนย์เพื่อเช็คสภาพของสายพาน และลูกรอกสายพานด้วยค่ะ สาม เสียงดังเมื่อขณะขับรถด้วยความเร็ว เมื่อขับรถด้วยความเร็วแล้วมีเสียงหอนดังขึ้นมา อาจเกิดได้จากลูกปืนล้อแตก เพลาขับพัง หรือยางรถยนต์ แนะนำให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบค่ะ สี่ เสียงดังที่เกียร์ เมื่อเกิดเสียงดังหอนที่ห้องเกียร์ สาเหตุอาจมาจากเฟืองเกียร์ที่เสียดสีกัน ซึ่งอาจจะเกิดจากการสึกหรอของอุปกรณ์ สามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนลูกปืนเกียร์ใหม่ แต่ถ้าหากเสียงดังมาจากตอนเข้าเกียร์หรือลากเกียร์ อาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์ทั้งชุด เพื่อให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ ห้า เสียงดังเมื่อหักเลี้ยวพวงมาลัย เมื่อหักเลี้ยวรถหรือถอยรถเข้าซองแล้วเกิดเสียงดัง นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าอะไหล่ช่วงล่างอาจจะมีปัญหาหรือเสื่อมสภาพจากการใช้งานค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่น บูชปีกนก ลูกหมาก ยางเบ้าโช้ค หรือข้อต่อต่างๆ ควรนำรถเข้าสู่บริการเพื่อซ่อมแซมให้เรียบร้อยค่ะ หก เสียงดังเมื่อขับรถตกหลุม เมื่อขับรถตกหลุมหรือขึ้นลูกระนาด แล้วเกิดเสียงดังกุกกุกกักกักที่บริเวณซุ้มล้อ อาจเกิดจากโช้คอัพเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว แนะนำให้เปลี่ยนโช้คอัพคู่ใหม่ เพื่อการรองรับการกระแทกที่ดีและลดการสั่นสะเทือนของรถยนต์ค่ะ เจ็ด เสียงดังเมื่อเหยียบเบรก เมื่อเหยียบเบรกแล้วมีเสียงดัง ลักษณะคล้ายเสียงเหล็กที่สีกัน อาจเกิดจากตัวเตือนที่เป็นเหล็กไปขูดกับจานเบรก เนื่องจากผ้าเบรกมีความหนาไม่ถึง สี่ มิลลิเมตร ถือเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าควรตรวจเช็คและเปลี่ยนทันทีค่ะ แปด เสียงดังใต้ท้องรถ เมื่อเกิดเสียงดังบริเวณใต้ท้องรถ อาจเกิดจากท่อไอเสียหรือเพลากลางเสียหาย ซึ่งอาจเกิดจากจุดติดตั้งหลุดหรือขาดออกจากกัน จึงทำให้มีเสียงดังเกิดขึ้น ควรให้ศูนย์บริการตรวจเช็คและแก้ไขให้ตรงจุดค่ะ เก้า เสียงดังบริเวณหน้ากระจังรถ เมื่อเกิดเสียงดังบริเวณหน้ากระจังรถคล้ายๆมีไอน้ำดันออกมา แสดงว่าหม้อน้ำรั่วหรือฝาหม้อน้ำเสื่อมสภาพ จึงทำให้น้ำในหม้อน้ำหายออกไป ให้รีบจอดรถให้เครื่องเย็นลง อาการแบบนี้ไม่ควรฝืนใช้รถค่ะ เพราะอาจจะเป็นอันตรายและเสียหายรุนแรงได้ ควรรีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อเช็คอาการอย่างละเอียดให้แน่ใจอีกทีค่ะ